สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ผมโค้ชจ้อยครับ เราอยู่กับตัว จี แอล General ใช้การวิเคราะห์ตัวกราฟทองคำคู่เงินและสินทรัพย์ต่างๆนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว Time Frame Day นะเห็นว่า Time Frame Day เนี่ยยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็มีการสร้าง All Time New High ซึ่งต่อเนื่องเป็นรายวันเลยครับ แน่นอนซึ่งปัจจัยหลักจาก Fundamental นะครับหรือข่าวสารต่างๆเกิดขึ้น มาจากในเรื่องของการที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาโดน shutdown นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการยื่นงบประมาณหน่วยงานต่างๆไม่ผ่านนะครับที่หนึ่งไม่ผ่านของแรกก็คือสั่งเรียกว่า shutdown ในส่วนของรัฐบาลของทางโดนัลด์ทรัมป์จะไม่ไม่สามารถจะดำเนินการใดๆได้ ยกเว้นแต่จะสามารถกลับมายื่นงบประมาณให้ผ่านไปได้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ก็ทำให้ตลาดมีความต้องการในการที่จะถือทองคำมากกว่าถือทางฝากฝั่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีการเริ่มจะมีการแข็งค่าขึ้นนะครับทำให้ตัวทองคำลดลงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงเนี่ยวันที่ เจ็ด ตุลาคม เจ็ด วันเต็มๆนะฮะที่ทางฝากฝั่งรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยโดน shutdown นะครับ ซึ่งก็มีส่งผลกระทบตัวทองคำแน่นอน ซึ่งเหมือนที่บอกครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำผันผวนแล้วก็ราคาทองคำปรับขึ้นคือ หนึ่ง การปรับลดอัตราดอกเบี้ย สอง ความไม่สงบในภูมิภาคต่างๆ สาม ความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนนะครับสามตัวนี้เนี่ยที่มีผลตัวทองคำโดยตรงนะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคผ่านตัว พี แอล Generate นะครับหนึ่งก็คือในส่วนของตัว Trend Block เห็นว่าตั้งแต่ Time Frame ย่อยจน Time Frame Day นะครับ มีสัญญาณ Strong Buy ชัดเจนนะครับสองนะครับตัวตัว Volume เนี่ยอยู่จากฟากฝั่ง buy นะครับ แล้วก็เห็นว่าตัวแท่งเทียนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนแท่ง buy ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นแรงดันที่ทำให้ตัววันเนี้ยยังคงเล่นย่อและ buy ต่อเนื่องต่อไปนะครับ Time Frame เอช สี่ ครับ Time เอช สี่ ราคาจะเห็นว่ายืนอยู่เหนือตัว Pivot นะครับที่ สามเก้าสามแปด นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่แนวต้านนะครับบริเวณ อาร์ หนึ่ง เก้าเจ็ด ซึ่งถ้ายืนบริเวณนี้ได้นะครับมีโอกาสที่จะทำลายเอ่อ all all time high เดิมนะครับที่ สามเก้าเจ็ดเจ็ด โดยที่มีเป้าหมายขาขึ้นนะครับอยู่ที่บริเวณ สี่พัน นะฮะแล้วก็เป้าหมายของเราในวันนี้อยู่ที่ อาร์ สาม นะครับ สี่ศูนย์สองสี่ อันนี้ไม่ตัวเลขที่ตั้งไว้เล่นเนี่ยเป็นตัวเลขที่เราคาดการไว้ซึ่ง มีโอกาสที่จะทะลุ สี่พัน ไปที่ สี่ศูนย์สองสี่ นะครับ โดยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังอยู่ในสภาวะผันผวนแบบนี้นะครับ วันนี้อาจจะมีการย่อตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าภาพรวมยังคงมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ในส่วนของตัว เอช หนึ่ง นะครับ เราหาจังหวะเข้านะครับเห็นว่า เอช หนึ่ง เนี่ยตัวกรอบราคาเนี่ยดันขึ้นไปที่บริเวณ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ก็คือเหมือนที่บอกเป้าหมายแล้วคือ อาร์ สาม นะครับ สี่ศูนย์สองสี่ นะครับ แล้วก็มีจังหวะย่อตัวบ้างนะครับ ซึ่งถ้าราคายังไม่หลุด อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็ยังคงเน้นเน้น buy ขึ้น แล้วก็ ที พี เราก็เก็บ สามเก้าเก้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าหลุด อาร์ หนึ่ง ลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสย่อมาที่บริเวณ สามเก้าห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้ายังไม่หลุดแนวนี้เนี่ย ก็ใส่เป็นจังหวะเข้าจุดที่สองเข้าไปนะครับโดยที่ราคายังที่อยู่ใน pivot และกรอบกลางยังคงเป็น trend buy อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อยังไงก็เล่น เอฟ เอ็ม ด้วยละกันเพราะว่าช่วงนี้จะมีความผันผวนสูงแล้วก็จังหวะในการเข้านะครับผมเหมือนที่บอกครับไม่หลุดเจ็ดศูนย์ยังใช้เป็นจุดในการเข้าแล้วก็จุดที่สองก็คือเอ่อสามเก้าห้าศูนย์ครับผมโดยที่มีเป้าหมายขาขึ้น ที พี หนึ่ง สามเก้าเก้าศูนย์ ที พี สอง สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที พี สาม สี่ศูนย์สองศูนย์ครับผมแต่เดี๋ยวไปเจอกันที่เทรดสดชนตลาดเปิดนะครับตอนทุ่มหนึ่งถึง สี่ทุ่มวันนี้นะครับผมซึ่งเราจะไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มวันศุกร์สิบโมงถึงบ่ายสองและวันเสาร์เรามี special class สอนสดนะครับทบทวนการใช้สัญญาณต่างๆแล้วก็วิเคราะห์ตัวกราฟทองคำในการเทรดสำหรับสัปดาห์ต่อไปนะครับวันนี้เราไปดูในส่วนของตัวข่าวสารวันนี้บ้างข่าวสารวันนี้นะครับยังคงเป็นขึ้นเป็น tentative อยู่นะครับแล้วก็พวกปัจจัยหลักนี้โดนยกเลิกไปทั้งหมดเลยนะครับก็ เหมือนที่บอกครับคงจะต้องรอรัฐบาลของทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับยื่นตัว งบประมาณต่างๆให้ผ่านสภาคองเกรสก่อนครับวันนี้โอเคขอบคุณมากครับและพบกันสำหรับคนที่สนใจนะครับอย่าลืมแอดที่ แอท จี เอ็น ครับนะครับมีแอดตัว G N C L U B ครับนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ